สวัสดีค่ะ พบกับช่วงของวรพัฒน์สอนศักดิ์สิโรจน์โสพลเช่นเคยค่ะ ตอนนี้นะคะสอนอยู่ในช่วงสัมภาษณ์ลูกค้าหลังจากรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร G Nive ตัวนี้นะคะ ก่อนอื่นเรามาทักทายแขกรับเชิญกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะว่าชื่ออะไรอยู่ที่ไหนเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ดิฉันชื่อสมรัตน์สุวรรณรัตน์อายุ62ปีค่ะ
62 สวยปิ๊ง ขอเรียกชื่อเล่นดีกว่า ชื่อจริง
พี่ต้อยค่ะ
พี่ต้อยนะคะ เพราะว่าชื่อจริงเพราะแล้วก็ยาวนะคะ
ค่ะ
ขอเรียกชื่อเล่นดีกว่า พี่ต้อยขาก่อนทาน G Nive ตัวนี้ มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้าง
อ๋อมีค่ะ
ค่ะ
เป็น โรค เส้นเลือดฝอยที่ก้านสมองตีบค่ะแล้วก็ มีจุดที่ตีบตามสมองอีก5จุด
โอ้ เป็นมานานกี่ปีคะพี่ต้อย
ก็แล้ว ประมาณ2ปีค่ะ
ประมาณ2ปีที่ตรวจเจอ
อ่าค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ทานยาของคุณหมอเป็นพวกยาละลายริ่มเลือดยาละลายไขมันแล้วก็ของแถมก็คือต้องทานยาความดันในชีวิตไม่เคยทานยาเลย้
นะคะ โอ
นะคะ
มาเป็นชุดนะคะเหมือนที่บอกนะคะชุดนี้ไม่ต้องการชุดใหญ่
ชุดค่ะ ค่ะ โอ้ไม่ค่อยอยากได้
<laughs> แล้วพี่ต้อยคะแล้วหลังจากรับประทาน
ค่ะ
G Nive ผลหรืออาการเป็นยังไงบ้างของแต่ละโรค
มันคือ ทานจีไนท์มาเนี่ยนะคะ ประมาณ2เดือนได้ใช่ไหมคะที่
ได้ค่ะ
เปิดตัวกันเนี่ยนะคะ
2 เดือนได้ค่ะ
ล่าสุดนะคะ ไปทำ อัลตราซาวด์หลอดเลือดสมองทุกอย่างเคลียร์หมดค่ะโอ้มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากทั้งที่ผ่านมาการรักษาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันก็มันมีปัญหาว่าบางครั้งค่าตับสูงขึ้นก็เปลี่ยนยา แต่เมื่อมาทานตัวจีไนท์
ค่ะ
กับ ได้ผลเกินคาดแล้วก็มีความสุขมากแต่สิ่งที่เป็นของแถมของจีไนท์เนี่ยนะคะ
คือ
สภาพจิตใจเปลี่ยนหมดจากการที่เคยอ่อนเพลียนะคะ
ค่ะ
มันสดชื่นมัน เหมือนเรา ได้ของแถมที่ ยินดีรับอะค่ะ
ที่ยินดีรับไม่ใช่ของแถมครั้งแรกที่มาเป็นชุดอย่างนั้นไม่ต้องการ
ค่ะแล้ว โอ้ ค่ะโรคก็หายไปซึ่งคุณหมอก็ยินดีด้วยซึ่งคุณหมอก็คงคิดว่าโอ้ยาคุณหมอคงดีมาก
<laughs> แต่เราไม่บอกเราเก็บไว้ในใจนะคะเรารู้กันนะคะพี่ต้อยขา
ค่ะ
สามีหรือคนใกล้ชิดในครอบครัวมีใครได้ทานบ้างคะ
คือตอนนี้เนี่ยนะคะทุกคนเขาสุขภาพดีกันคิดว่า เขาคงจะต้องได้ทานนะคะ
ในอนาคตอันใกล้นี้
ใช่ค่ะเพราะว่าค่ะ
เพราะว่าเขาเห็นเรา
แน่นอนค่ะและขณะนี้ดิฉันก็ตุนไว้นับอยู่ที่บ้านอีก15กล่อง
นะคะ โอ
วันนี้อีก
้
เพราะว่าชอบโปรโมชั่นนะคะ
ค่ะซื้อเก็บไว้ก่อนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ วันนี้ก็ไปอีก15ได้แถมอีก6นะคะ
โอ้โห
ดิฉันเป็นแม่บ้านนะคะดิฉันชอบของแถมค่ะ
รู้สุดยอดค่ะ ค่ะ ชอบของแถมสอนก็ชอบค่ะ
แต่ถ้าของไม่ดีดิฉันก็ไม่ต้องการนะคะ
แถมถึงแถมให้ก็ไม่ต้องการไม่ชอบนะคะพี่ต้อย
ไม่ต้องการ ค่ะ ดีมากดีมากขอบคุณขอบคุณมากที่ใครเอ่ยเป็นผู้นำเข้าขอบคุณจริงๆค่ะ
ค่ะดีมาก ค่ะ ท่านประธานของเราคุณณภัทร
ค่ะขอบคุณคุณณภัทรมากจริงๆที่
นะคะ ได้นะคะ
ให้สุขภาพที่ดีแล้วก็ ดิฉันตอนนี้มีความรู้สึกดิฉันจะกลับไปเป็น26ไม่ใช่62ค่ะ
<laughs> ตัวเลขมันสลับนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะอารมณ์ก็ดีมากเบิกบาน
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เพียงแต่จะขอคุณณภัทรว่ายังไงนะคะอย่าไปฉายที่วิชัยยุทธนะคะ
ไม่อะ <laughs>
แค่นั้นนะคะ เราเป็นที่รู้กัน
ทุกอนูของประเทศไทยนะคะสามารถฉายได้หมดสามารถเผยแพร่ได้หมดขอไว้ที่เดียวที่วิชัยยุทธนะคะเรารู้กันค่ะ <laughs> พี่ต้อยค่ะช่วงสุดท้ายแล้วค่ะน้องสอนอยากจะให้พี่ต้อยได้ฝากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชื่อว่า
ค่ะ
G-Nive ตัวนี้กับอีกหลายๆคนที่ยังไม่รู้จักเรียนเชิญค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคุณพบสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดในโลกสำหรับสุขภาพคุณคุณจะตัดสินใจได้หรือยังคะกับ G9
สุดยอดมากนะคะต้องบอกทุกท่านค่ะว่านี่คือเสียงจากใจจริง
จากใจจริงค่ะ
น้องสอนไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรแม้กระทั่งตัวอักษรเดียวทุกอย่างจากใจทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลนะคะสุดท้ายนี้น้องสอนก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ต้อยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในชั่วโมงนี้แล้วก็คุยกันอย่างแบบถึงพริกถึงขิงนะคะทุกอย่างล้วนมาจากข้อมูลจริงทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะช่วงนี้น้องสอนแล้วก็พี่ต้อยต้องลาทุกท่านไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ